วิธีการติดตั้ง AutoCAD สองพันยี่สิบห้า เข้าเว็บ manage dot autodesk dot com จากนั้น Sign In Autodesk Account เมนูด้านซ้าย คลิก All Products and Services ที่ช่อง Search พิมพ์ชื่อโปรแกรม AutoCAD จากนั้นคลิกที่ชื่อโปรแกรม ที่หน้าจอรายละเอียดโปรแกรม คลิกลูกศรข้างปุ่ม Install เลือก Download จากนั้นไปที่ตัว Install คลิกขวา Run as administrator รอโปรแกรมดาวน์โหลดจนเสร็จ คลิก Run Installer จากนั้นติ๊กถูกหน้าช่อง Terms of Use แล้วคลิกที่ปุ่ม Next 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 Install รอ Install จน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วคลิกปุ่ม Start เพื่อเข้าใช้งานโปรแกรมได้เลย